ครับ สวัสดีครับก็ในคลิปนี้ก็จะมาสอนเอ่อ เพื่อนๆในการทำปกนะครับ ก็จะเป็นสำหรับงานราชการเนาะปกไฟล์แบบนี้ จะเป็นออกแบบปกแฟ้มคำสั่งปฏิบัติงานนะครับ จะเราจะทำแบบง่ายๆกันใน Photoshop โดยเวอร์ชันที่ผมจะใช้ก็จะเป็นตัว ซี ซี สองพันยี่สิบสอง นะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกครับไปที่ไฟล์ครับ แล้วก็ไปที่ New ให้มาเลือกขนาดที่เราต้องการนะครับ ซึ่งงาน งานปกเว็บมาตรฐานก็คือ เอ สี่ นั่นเองนะครับ ปรับไซส์ให้ถูกต้องนะครับผม ตั้งชื่อไฟล์ แฟ้ม นะครับ อ่า แฟ้ม โอเค ได้ชื่อครับ ตรวจสอบ ขนาดชื่อนะครับ แล้วก็ค่าความชัดนะครับ ให้ปรับเป็น สามร้อย คือมาตรฐานนะครับ เพราะต่ำกว่านี้ภาพอาจจะอาจจะไม่ชัดเวลาเราปริ้นออกมานะครับผม ทีนี้ในส่วนของโหมดสีนี้ขออนุญาตใช้แบบสี ซี เอ็ม วาย เค นะครับ เพราะเราต้องปริ้นมันออกมานะครับผม จะกด create ครับ โอเค เราจะได้ไฟล์ตาม ขนาดที่เราต้องการแล้วนะครับทีนี้ ทีนี้ต่อมาก็เพื่อนๆก็ต้องหาพวกวัสดุนะครับ ที่เราจะมาใช้ในการทำปกกัน ซึ่ง ตรงนี้ผมหาผมมาเก็บแล้วนะครับ เพื่อร่นระยะเวลาในการทำให้คลิปสั้นลงนะครับ ผมก็จะมี background เนาะ แล้วก็เวกเตอร์ แล้วก็โลโก้หาเก็บไปแล้วนะครับ โอเค อันดับแรกครับ เอาวัสดุเอาวัตถุที่เราเซฟมาหรือต้องการมาวางในในหน้ากระดาษได้เลยนะครับผม โอเค ผมขอใช้สีสีฟ้ากันละกันนะครับ ถูกโฉลกกับสีฟ้านี่แหละ ต่อมาครับ เอาโลโก้มาวาง โดย background เพื่อนๆสามารถหาได้จากเว็บทั่วไปนะครับ ซึ่งก็มีเว็บใจใจดีที่เขาแจกกันอ๋อเรียกว่าเยอะนะ ปัจจุบันเยอะมาก ก็เพื่อนๆสามารถหามาได้ครับ เลือกที่แบบที่ว่าคมชัดที่สุดนะครับ มันจะเป็นผลดีต่อการพิมพ์ออกมา ต่อมาครับ พิมพ์ข้อความที่เราต้องการลงไป ไปที่ text นะครับ แล้วก็ คลิกที่ส่วนของเนื้องาน ครับผม ขอเลือกฟอนต์ก่อนนะครับ โอเค ปรับขนาดฟอนต์ นะครับผม ต่อไปก็เขียนข้อความลงไป แฟ้ม คำสั่ง ปฏิบัติ งาน โอเค วางไว้ประมาณนี้ก็แล้วกัน ต่อมาครับ คอนโทรล J นะครับ เพื่อตัด เพื่อ copy layer อ่ะ แล้วก็ดึงข้อความมา แล้วก็แก้ไขข้อความนะครับ เพื่อร่นระยะเวลาในการ การ การใช้คำสั่ง Text Tool เนาะ อันนี้จะเป็นวิธีลัดของผมก็แล้วกัน โรงเรียน กราฟิก ดีไซน์ โอเค นะครับ ของเพื่อนๆก็อาจจะใส่ชื่อโรงเรียนที่เพื่อนสามารถทำปกให้โรงเรียนนั้นๆได้เลยนะครับ ส่วนผมก็จะเป็นการทดสอบก็แล้วกันนะครับ โอเค มาปรับขนาดให้เหมาะสมกันนะครับผม ต่อมา เรามาใช้คำสั่งที่เป็นวงกลมตรงนี้นะครับ แล้วก็ เลือกสี่เหลี่ยมเนาะ โอเค เลือกเป็นสี สีน้ำเงิน เอ่อ สีน้ำเงินดีกว่า เพราะปกสีน้ำเงินเนาะ เลือกสีมันเข้ากันนะครับ โอเค ปรับโค้งให้มนนิดนึงเพื่อความสวยงามเนาะ โอเคผม ประจำปี สองห้าหก ห้า โอเคครับ จากนั้นปรับสีนะครับ เพื่อให้มันสีมัน อ่อนลงนะครับ เพราะว่าพื้นหลังเราใช้สีน้ำเงินเนาะ มันสีเข้ม ถ้าเราใช้สีแดงหรือสีเข้มๆ มันก็จะมองไม่เห็น เรามาใช้โทนสีอ่อนนะครับ เลือกเป็นสี ขาวก็ได้ นะครับ ผมขอใช้สีขาวแล้วกัน เพราะมันดูเด่นๆดี โอเคครับผม โอเค น่าจะประมาณนี้ แล้วก็ต่อมาครับ สังเกตได้ว่าจะมีพื้นที่โล่งๆเนาะ ตรงนี้ผมก็หาพวกวัตถุอะไรมาแทรกเอานะครับ ผมเก็บมาแล้ว โอเค เพื่อให้ดูไม่โล่งเกินไป อืม โอเค เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ โอเค ต่อมาครับ พิมพ์ข้อความไปต่อนะครับผม เป็นกลุ่ม งานวิชาการ เอ่อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ กลุ่มงานวิชาการ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับ กลุ่ม กลุ่มงานบริหารวิชาการ ใช่ ใช่ กลุ่มงานบริหาร วิชาการ โอเค ด้านล่างก็จะเป็น งานวิชาการ ครับผม ทีนี้ลงมาปรับเนาะ เพื่อให้งานวิชาการดูเด่นๆนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าเราเน้นถึง งานวิชาการมากแค่ไหนนะครับผม โอเค เราปรับโค้งมนเพื่อความสวยงาม โอเค ปรับให้เด่นสักหน่อยนะครับ เพื่อว่าจะรู้ว่าปกนี้คืองานวิชาการนะครับ จะใช้สีเหลืองหรือใช้สีขาวก็ได้เหมือนเดิมนะครับ พยายามเลือกสีโทนอ่อน ถ้าพื้นหลังสีเข้ม ครับ เดี๋ยวลองเพิ่มเงาไปดีกว่าเนาะ เพื่อเพิ่ม ความก็เรียกเอฟเฟกต์ ครับครับ มันจะดูลอยๆเนาะ โอเค แบบนี้ก็สวยเหมือนกัน งานวิชาการ ขอล็อกเยอะๆก่อน โอเค อ่ะ ต่อมาครับ สังเกตได้นะว่าผมจะเป็น Ctrl J อย่างเดียวเลยเนาะ พอขี้เกียจไปขึ้นคลิกทูลใหม่ <laughs> โรงเรียนกราฟิกดีไซน์ เราก็พิมพ์ไปเลยข้อความที่เราต้องการนะครับ สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา เขต เก้าเก้า โอเค สังเกตว่าเราพิมพ์ไปจนเนื้อที่ถึงขีดจำกัดเนาะ โอเค เรามาดูกัน โอเคครับ โอเค ต่อมาบรรทัดต่อมาข้อความนะครับผม สำนักงานคณะกรรมการ สำนักงาน คณะ กรรมการ การศึกษา ขั้นพื้นฐาน โอเค คอนโทรล เจ เนาะ กระทรวงศึกษา ธิการ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอแก้ไฟล์ปกตัวนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันกินเนื้อที่หนังสือไปทำให้การอ่านอาจจะยากนิดนึงนะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้ได้ จัดใหม่อีกนิดนึง โอเค พยายามอย่าชิดขอบเกินไปนะครับ เพราะหลับปริ้นมันอาจจะตัดไปก็ได้นะครับผม พยายามเว้นระยะห่างไว้ตรงนี้ โอเคเนาะ ประจำปี หกห้า โอเคครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นการออกแบบปก อ่า แฟ้มคำสั่งปฏิบัติงานแบบง่ายๆด้วย Photoshop เนาะ ก็ นะครับ ยังไงก็เพื่อนสามารถลองนำไปประยุกต์กันได้นะครับ ผมว่า เป็นการออกแบบง่ายๆ เรียบๆ เน้นข้อความไม่อาจ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับผม อย่าลืมติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อจะมีคลิปดีๆมาสอนอีกนะครับผม สวัสดีครับ